ตรงที่มันมีการไปไม่มีการมาไม่มีการหยุดอยู่นั่นแหละ มันก็ไม่รู้จะเรียกอะไร เมื่อไม่มีการไปก็ไม่มีการมาอีก และไม่มีการหยุดอยู่ ที่จะยืนในโลกก็ไม่ทั้งสามแดนโลกธาตุก็ไม่มี เมื่อไม่มีสามแดนโลกธาตุก็ไม่มี ผู้ไปนิพพานไม่มีผู้ไปจักรวาล ทั้งไม่มีโลกทั้งสามก็ไม่มีที่ยืนอยู่ ของจิตวิญญาณนี้ และ ไม่มีที่จิตวิญญาณนี้จะไปมันก็ดับไปแค่นั้นเอง เพราะจิตวิญญาณเนี่ย มันมาเกิดพร้อมกับแสงสว่างในชั้นอภัสราพรหม มันยังไม่มีตัวตนเลยมีแต่แสงสว่าง เหมือนกับหิ่งห้อยแสงสว่างของหิ่งห้อยแต่ไม่มีตัวหิ่งห้อยมีแต่แสงสว่าง แล้วก็พร้อมยึดถือแสงสว่างนั้นเป็นตัวเราของเราพร้อมกับการกำเนิดแสงสว่างขึ้นมา ยึดแสงสว่างนั้นเนี่ยเป็นตัวเราเป็นของของเรา แต่เมื่อมันหมดความปรุงแต่งแล้ว มันเลยกว่าไอ้ จิตวิญญาณที่ จิตหรือวิญญาณที่มันมากำเนิดที่ชั้นอภัสราพรหมอีก ที่เป็นแสงสว่างอีกเพราะอันนั้นมันกำเนิดพร้อมกับคิดปรุงแต่งเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรา อันนี้มันเลยไปอีกนะมัน เมื่อเลยความคิดปรุงแต่งเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเราแล้วเนี่ย มันก็เลยไปก่อนที่มากำเนิดในชั้นอภัสราพรหมอีก มันก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วตอนนี้ เพราะมันถอยไปตั้งแต่การกำเนิดของชีวิตขึ้นมาในจักรวาล มาจากแสงสว่าง ในชั้นอภัสราพรหมเหมือนกับ เป็นดาวดวงหนึ่งดาวดวงหนึ่งดาวดวงหนึ่งแต่ไม่มีดวงดาวแต่มันแค่แสงหิ่งห้อยในจักรวาลถ้าเทียบกับจักรวาล มันกำเนิดมาตั้งแต่ตรงนั้น มันกำเนิดมาพร้อมกับการคิดปรุงแต่งยึดถือแสงสว่างในตัวเองนั้นว่า นี่แหละคือตัวเราเนี่ยคือของเรา แต่นี่มันเลยตรงนี้ไปอีกมันเลยความคิดความปรุงแต่งเพราะไม่เห็นว่าไอ้ความคิดปรุงแต่งเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรานี่มันเหมือนเป็นไอ้บ้ามันเหมือนเป็นไอ้บ้า จึงไม่ไปยุ่งกับมันไม่มีใครไปยุ่งกับมัน มันเห็นว่าความคิดปรุงแต่งเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรานี่มันเป็นความปรุงแต่งเป็นสิ่งเกิดดับซะแล้วมันก็ไม่มีใครไปยุ่งกับมันไม่มีใครไปต้องไปทำลายมัน แล้วมันก็พอเลยที่จะปรุงแต่งว่าอะไรเป็นอะไรเพราะการปรุงแต่งกรรมภพรูปภพอรูปภพโลกทั้งสามมันต้องอาศัยความคิดความปรุงแต่ง ความปรุงแต่ง ไปในนิพพาน ในจักรวาลที่พ้นจากโลกทั้งสามมันก็เป็นความปรุงแต่ง พ้นจากความปรุงแต่งแล้ว ไอ้ดวงจิตวิญญาณก็หายไปเหมือนดังเปดับไปเหมือนดังเปลวไฟสิ้นเชื้อ ไอ้ตรงนั้นน่ะ มันไม่ได้กลับไปชั้นอภัสราพรหมแล้ว มันเลยกว่าที่มาอีก ของจิตวิญญาณดวงแรกที่กำเนิดมา มันมาจากไหนก็ไม่รู้ แต่มันกำเนิดในชั้น แต่พุทธเจ้าตรัสไว้ในอคัญญสูตร มันก็มาเริ่มต้นที่อภัสราพรหม แต่ก่อนที่มาจากอาจารย์อภัสราพรหมก็มีผู้พยายามจะ ทูลถามพุทธเจ้า ถ้าคิดค้นขึ้นไปอ่ะพุทธเจ้าว่าอันนี้เป็นอจินไตยเป็นบ้าเปล่าๆ ก็มาเริ่มต้นที่พุทธเจ้า ตรัสสอนไว้ในอคัญญสูตรว่ามันก็เริ่มต้นที่ แสงสว่าง ที่ชั้นอภัสราพรหมแต่ละดวงก็คือแสงสว่าง ยังไม่ได้เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอะไรเลย ดังนั้นเนี่ยไอ้ที่มันหลงเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเนี่ย มันยังหลงมากอยู่เลย มันยังไม่ได้คืนไปสู่แสงสว่างที่มันพ้นจากยังไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เป็นแค่แสงสว่างเฉย เป็นแสงสว่างเล็กๆในจักรวาลแต่ละ หลายหลายแสงดวงหนึ่งก็แสงสว่างไม่เป็นดวงดวงนะแต่เป็นสรรพนามเรียก ว่าแสงสว่างดวงหนึ่งดวงหนึ่งดวงหนึ่งแต่ไม่มีเป็นก้อนเป็นดวงอะไรหรอกเป็นแสงสว่าง ก็กำเนิดกันมาปุ๊บปั๊บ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 ขึ้นมา อยู่ในชั้นอภัสราพรหม อันนั้นยังไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา มันถ้ามันพ้นสัตว์บุคคลตัวตนไปแล้วเราเขามันก็โอ้ยมันก็เลยไปจากชั้นอภัสราพรหมอีก มันก็กลับไปสู่ชั้นอภัสราพรหมที่เป็นแสงสว่าง แล้วก็คิดปรุงแต่งเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเรา ตอนนี้มันพ้นไปอีกมันเลยไปอีก จากแสงสว่างและความคิดปรุงแต่งเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเราคือยึดดวงจิตอ่ะ หรือยึดวิญญาณเนี่ยเป็นเราเป็นตัวเราของเราเนี่ย มันกำเนิดมาตั้งแต่ดวงแรกในชั้นอภัสราพรหมตั้งแต่กำเนิดเราขึ้นมา หลายล้าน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 กี่ร้อยล้านปีถอยหลังไปเป็นอสงไขยเป็นกัป นี่ก็คือเรามาปฏิบัติเพื่อย้อนกลับคืน ธรรมชาติเดิมของเรา แล้ว เมื่อพ้นจากเกิดขึ้นมามีกำหนดเกิดขึ้นมาคือ ความคิดความปรุงแต่งเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรามันจึงเริ่มมี ดวงวิญญาณขึ้นมาในชั้นอภัสราพรหม แต่พอพ้นจากความคิดปรุงแต่งเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรามันเลยไปอีกอะ เลยจากที่มาเกิดในชั้นอภัสราพรหมเพราะมันมาเกิดในชั้นอภัสราพรหมมันก็คิดปรุงแต่งแล้วว่าเนี่ย ไอ้แสงสว่างตรงเนี้ยคือตัวเราคือของเรา แต่นี่มันเลยจากความคิดปรุงแต่งเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเราอีกมันไปถึงธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง อันนั้นมันคืออะไร มันไปไหน แล้วมันมาจากไหน พระเจ้าตรัสว่า มันก็เหมือนกับ เปลวไฟอ่ะ ไอ้แสงสว่างในชั้นถอยไปจนถึงแสงสว่างในชั้นอภัสราพรหมแล้วเนี่ย จนถึงวิญญาณที่สิ้นยึดถือแล้วเป็นพระอรหันต์พระพุทธเจ้าทั้งหลายพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว เมื่อดับขันธ์นิพพานแล้วไปไหน ไปอยู่ที่ไหนไปยังไงคือมันก็ไม่กลับไปชั้นอภัสราพรหมแล้ว เพราะว่ามันเลยไปอีกอะเพราะมันกำเนิดขึ้นมามีแสงสว่างในชั้นอภัสราพรหมมันก็ยึดแล้วอะนี่คือตัวเราของเราแต่มันสิ้นยึดไปแล้วมันเลยไปอีกอะ จึงมีผู้กราบทูลถามพระเจ้าแล้วไปไหนอะวิญญาณของพุทธเจ้าพระ อรหันตสาวก พระปัจเจกพุทธเจ้าไปไหนอะไปอยู่ที่ไหน พระพุทธเจ้า ก็ตรัสว่ามันก็เหมือนอย่างเนี้ยถ้ามันเลยชั้นอภัสราพรหมไปอีกที่มันยึดว่าเป็นตัวเราเป็นของของเราเนี่ย มันก็เหมือนเปลวไฟอ่ะวิญญาณเนี่ยมันก็เหมือนเปลวไฟที่ไหม้จนหมดเชื้อแล้ว แล้วเปลวไฟที่ไหม้จนหมดเชื้อแล้วมันก็ดับบึ๊บหายไป แล้วเปลวไฟที่ไหม้จนหมดเชื้อดับหายไปแล้วจะบอกได้ไหมว่าเปลวไฟเนี่ย ดับแล้วไปอยู่ที่ไหน นั่นแน่ พระเจ้าก็ตรัสว่า วิญญาณของพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกที่สิ้นเชื้อแล้ว สิ้นเชื้อที่จะเกิดคือสิ้นเชื้อของกิเลสตัณหาแล้ว ก็เหมือนกับเปลวไฟที่สิ้นเชื้อแล้วเนี่ยนั่นแหละคือวิญญาณก็เหมือนกับเป็นวิญญาณที่เหมือนเปลวไฟที่สิ้นเชื้อก็ดับบึ้บแล้วหายไปแล้วจะถามได้ไหมว่าแล้วไปเกิดที่ไหนไปอยู่ที่ไหนไปไงก็ถามถ้าตอบได้ว่า เปลวไฟที่ดับไปมันไปอยู่ที่ไหน มันก็เท่ากับตอบได้ว่าไอ้วิญญาณที่สิ้นเชื้อแล้วเนี่ย ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน นั่นแหละมันก็ไม่มีคำพูดแล้ว มันก็เหมือนเป็นใบ้เลยเราก็บอกว่าเหมือนไอ้ใบ้เป็นใบ้ไปเลยพูดไม่ได้แล้วทีเนี้ย มันตอบไม่ได้ มันไม่มีเหตุผลแล้วตอนเนี้ย วิญญาณที่มันสิ้นเชื้อคือสิ้นกิเลสตัณหาแล้วสิ้นยึดมั่นถือมั่นเป็นอวิชชาตัณหาอุปทานแล้วมันก็เหมือนเปลวพอดับปุ๊บมันก็เหมือนเปลวไฟที่สิ้นเชื้อไปแล้วมันก็ หายไปเลยหายไปไม่ใช่ว่าหายศูนย์ ท่านก็บอกว่าหายศูนย์ แต่ว่าแชร์บอกว่ามีอยู่ตลอดเวลา ก็ไม่ใช่เพราะว่า พระสาวกองค์หนึ่งอ่ะจำชื่อไม่ได้ไปสอนว่า วิญญาณของพุทธเจ้าพระนั้นพระปัจเจกเจ้า เมื่อสิ้นเชื้อแล้วเนี่ย พอนิพพานหรือตายแล้วพูดง่ายตายคือนิพพานแล้วก็คือตายเปรียบเหมือนตายภาษาสมมติเรียกว่าตายตายแล้ว วิญญาณหายสูญไปเลย หายสูญพระพุทธเจ้าเรียกมาว่า บอกว่าเราสอนแบบนั้นเหรอ ว่าวิญญาณหายสูญเหรอพระเจ้าไม่ได้สอนว่าวิญญาณหายสูญ เอางั้นถ้ากลับไปสอนใหม่ว่าเมื่อไม่หายสูญก็มีอยู่ตลอดเวลา พระเจ้าเรียกกลับมาว่าอีกว่า เราสอนอย่างนั้นเหรอตถาคตสอนอย่างนั้นเหรอว่ามันไม่หายสูญแต่มันมีตลอดเวลาก็ไม่ใช่ เดี๋ยวท่านก็กลับไปสอนใหม่ เพราะท่านยังไม่รู้อรหันต์ไง ท่านก็กลับไปสอนใหม่ว่า จะเรียกว่าหายก็ไม่ใช่ จะไม่หายก็ไม่ใช่จะมีอยู่ก็ไม่ใช่ มีเหมือนไม่มีไม่มีเหมือนมีโดนเรียกมาไหว้ พระเจ้าตรัสสอนว่า ตถาคตสอนว่าอะไรตถาคตสอนว่า อนุปาทิเสสนิพพานสุดท้ายคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดับไปเท่านั้นเอง มีแต่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดับไปไม่มีกำเนิดขึ้นมาอีก ไม่มีกำเนิดของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอีกแค่นั้นเนี่ย ส่วนวิญญาณ ที่สิ้นยึดสิ้นกิเลสตัณหาแล้วก็ดับไปเหมือนเปลวไฟสิ้นเชื้อ ก็แค่นั้นเอง แต่ดับไปเหมือนเปลวไฟสิ้นเชื้อแล้วก็ไม่ใช่ว่าต้องบอกว่าหายไป ไม่หายไปก็มีอยู่ ถ้าไม่ใช่ไปหายไปแล้วก็มีอยู่ตลอดและจะบอกว่าอย่างนั้นมีก็ใช่มีก็ไม่ใช่ ไม่เหมือนไม่มีไม่มีเหมือนมีก็ไม่ใช่มีแต่ขันธ์ห้าดับไปแล้ว ดับไปแล้วก็ไม่มีการกำเนิดของขันธ์นั้นไม่อีก เพราะมาสิ้นความปรุงแต่งแล้วการกำเนิดของขันธ์อีก ซึ่งเป็นความปรุงแต่งอีกย่อมมีไม่ได้ เพราะฉะนั้นพอถึง ถ้าเราเข้าใจในการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันการปฏิบัติธรรมก็คือมันก็คือเราปฏิบัติเนี่ยเพื่อย้อนไปถึงกำเนิดของเราที่เรามาตั้งแต่ ดวงสว่างในชั้นอภัสราพรหม ถอยหลังไปกว่านั้นเนี่ย ไม่มีแล้วไม่รู้จะว่าที่มาจากไหน ถ้าพยายามจะถามว่าอย่างนั้นก่อนนี่ดวงวิญญาณเนี่ยก่อนที่จะมาเกิดในชั้นอภัสราพรหมมาจากไหน เราก็พยายามจะค้นเหมือนกันนะ แต่มันก็ไม่มี เพราะมันกำเนิดเริ่มต้นกันที่ชั้นอภัสราพรหมเลยเงี้ย แล้วไปบอกว่างั้นแต่ก่อนที่มาอยู่ชั้นอภัสราพรหมมาจากไหน ไม่มี มันตอบไม่ได้ เหมือนกับมันตอบไม่ได้ว่าเราว่านะ ผมไม่มีไงไม่มีนะครับแต่ในความรู้สึกของเราอ่ะมันเหมือนกับว่า เมื่อไฟอ่ะในธรรมชาติเนี่ย พอจุดมีเหตุปัจจัยพร้อม ไฟมันก็ติดขึ้นมา แล้วท่านจะถามว่าเมื่อมีไฟเนี่ยมันมีแสงสว่างขึ้นมาแล้วเหมือนกับเป็นแสงสว่างในชั้นอภัสราพรหม ถ้าท่านจะถามว่า แล้วไฟมาจากไหน มันหายไปแล้วแต่ถ้ามีเหตุปัจจัยพร้อมมีไม้ขีดมีกล่องไม้ขีดมีไฟแช็กมีไม้สีกันมันก็เกิดไฟอีก แต่ถ้าที่ไฟมันก็ดับไปแล้ว แต่พอคันมีเหตุปัจจัยพร้อมเอาไม้มาสีกันเอาหินมาตีเอาไม้ขีดมาจุดเอาไฟแช็กขึ้นมาอ้าวมันก็มีอีกมีไฟอีก เอาแล้วไฟมาจากไหน ไฟมาจากไหน ก็ มันก็มีไฟกันแล้วกันไฟมันก็ติดขึ้นมาแล้วกันไม่ต้องถามว่าไฟมาจากไหน เองก็หาอะไร มาทำให้เหตุปัจจัยให้มันมีขึ้นมาไฟขึ้นมามันก็มีไฟก็ใช้งานได้ก็จบแล้ว พอเชื้อไฟมันดับไปก็ไม่ต้องถามอีกว่าไฟดับแล้วไฟหายไปไหน ก็เหมือนว่าวิญญาณก่อนที่มาอยู่ในชั้นอภัสราพรหม มาจากไหนก็ไม่ต้องถามพอมาปุ๊บก็มีแสงสว่างเหมือนไฟอ่ะก็มีขึ้นมาเลย แล้วพอสิ้นเชื้อ หมดเชื้อแล้วหมดเชื้อคือกิเลสตัณหา ก็แสงสว่างในชั้นแม้แต่แสงสว่างในกลับถอยหลังกลับไปจนถึงชั้นอภัสราพรหมตั้งแต่กำเนิดของโดยจิตวิญญาณของเราในชีวิตเราเนี่ยคือตั้งแต่กำเนิดขึ้นมาในจักรวาล มันก็ดับพึบไป ก็เหมือนเปลวไฟที่ดับไปเหมือนแสงสว่างเนี่ยก็ดับไปเหมือนเปลวไฟสิ้นเชื้อ ก็ไม่ต้องถามอีกว่าเหมือนไฟอ่ะมันดับแล้วสิ้นเชื้อแล้วไปไหน เพราะฉะนั้น ในใจอ่ะ พอมันเลย ความยึดถือ ที่ไม่ได้เป็นร่างกายด้วยซ้ำ ยึดถือ จิตหรือวิญญาณเดิม ว่าเป็นตัวเราเป็นจิตของเราเป็นตัวเราเป็นของของเราคือมันสิ้นยึดถือเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีอวิชชาตัณหาอุปทาน มันก็ ไปไม่ถูกแล้ว เพราะว่า วิญญาณที่จะไปเวียนว่ายตายเกิดยังไม่ทันตายเลย แต่วิญญาณที่จะไปเวียนว่ายตายเกิดที่เป็นอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารกรรมสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณกรรมเมื่ออวิชชามันดับเสร็จแล้วสิ้นยึดถือเป็นตัวเราของเราเสร็จแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีแล้วไง มันในปัจจุบันขณะนี้มันก็ไม่กลับไปชั้นอภัสราถอยไปตั้งแต่จนถึงจิตวิญญาณดวงแรกตั้งแต่กำเนิดมาในชั้นอภัสราภพมันเลยไปอีกอ่ะเพราะว่ากำเนิดแสงสว่างมาในชั้นอภัสราภพก็ยึดเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเราเป็นอวิชชามาแล้วแต่เมื่อในปัจจุบันอวิชชาดับซะแล้วไม่ต้องพูดถึงมันเลยไปกว่า วิญญาณอันแรกที่มาในชั้นอภัสราภพอีกมันเลยไปอีกจนถึงความไม่มีอะไรที่ปรากฏเลย คือมันกลายเป็น ตั้งแต่ไม่ตายอ่ะวิญญาณที่จะไปเกิดดับไปเหมือนเปลวไฟสิ้นเชื้อแล้วเหลือแต่กระบวนการทำงานของขันธ์ห้าอย่างเดียวรอจนกว่าขันธ์ห้าเมื่อไหร่จะตาย เพราะขันธ์ห้ามันเป็นวิบากกรรมที่มันเกิดมาจากอวิชชาในภพชาติที่แล้ว ก็มันแก้ไขไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นอวิชชา เป็นปัจจัยเกิดสังขารกรรมสังขารกรรมเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณกรรมในชาติที่แล้ว มันเมื่อยังไม่ถึงเหตุปัจจัยทำให้มันตายก็ต้องรับผลของกรรมไป เป็นการรับผลของกรรมเป็นชาติสุดท้ายเพราะว่า ไอ้วิญญาณมันดับไปเหมือนไฟเปลวไฟสิ้นเชื้อตั้งแต่ขันธ์ห้าไม่ตายแล้วมันดับไปก่อนแล้วเป็นสักอุปาทิเสสนิพพาน มันก็เหลือแต่กระบวนการทำงานของห้าที่ไม่มีอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานเป็นกระบวนการทำงานของขันธ์ห้าล้วนๆแต่ผู้ยึดถือไม่มี เมื่อสิ้นอายุขัยกระบวนการทำขันธ์ห้าก็ดับสนิทลง ไม่มีส่วนเหลืออีกนี่แน่ สิ้นสุดของคำสอนที่พระเจ้าสอน ไม่ใช่ว่าดับแล้ววิญญาณไปไหน พระอรหันต์ พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกดับแล้ววิญญาณไปไหนวิญญาณไปไหนวิญญาณไปไหนไม่ต้องค้นหาแล้วอันนั้นนะเพราะว่า พระองค์ก็บอกแล้วว่ามันดับไปเหมือนเปลวไฟสิ้นเชื้อคือมันสิ้นยึดมันก็รู้อยู่แล้วว่าจบแล้ว ภพชาติใหม่ไม่มีแล้วชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายคือรับบาปข้อกรรม วิบากกรรม เป็นครั้งสุดท้ายเป็นชาติสุดท้าย จากความโง่มาในชาติก่อนคืออวิชชา เมื่อสิ้นความโง่ซะแล้ว มันไม่มีไปต่อไปชาติใหม่ไม่ได้แล้วเพราะว่าวิญญาณ อวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารกรรมสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณกรรม มันดับไปตั้งแต่สอุปาทิเสสนิพพานแล้วตั้งแต่ขันธ์ห้ายังไม่ดับมันก็เลยเหลือแต่กระบวนการทำงานของขันธ์ห้าพอกระบวนการทำงานของขันธ์ห้าดับเพราะไม่มีอวิชชาแล้วมันก็เป็นอนุปาทิเสสนิพพานคือดับเศษของกรรมส่วนที่เหลือเป็นชั้นสุดท้ายคืออนุแปลว่าน้อยเนี่ย อนุปาทิเสสนิพพานก็ดับเศษของกรรม ส่วนน้อยที่เหลืออยู่คือ กรรมเฉพาะที่ขันธ์ห้าแต่ใจอ่ะที่ยึดถือที่ไปปรุงแต่งสร้างกรรม แต่การคิดการพูดการทำไม่มีแล้วมันหมดไปหมดแล้วดับไปตั้งแต่สอุปาทิเสสนิพพานที่ยังไม่เป็นอนุปาทิเสสนิพพานแล้ว เข้าใจไหมมุ้ย
เข้าใจเจ้าค่ะ คือไม่มีจิต
ถ้ามีจิตก็มีอวิชชาหลวงปู่มั่นว่า
ไม่มีจิต
มันไม่มีจิต ถ้ามีจิตก็มีอวิชชาทันทีเพราะว่ามีจิตกำเนิดขึ้นมาดวงแรกก็มีอวิชชามาพร้อม เมื่อไม่มีจิตก็ไม่มีอวิชชา
มันก็ไม่มีกระทั่งรู้หรอเจ้าค่ะ
นี่ไงนี่เนี่ยเราจะพูดกับเจ้าเมื่อกี้นี่นะบอกว่า เจ้าบอกไม่มีอะไรแล้วไม่มีความยึดไม่มีอะไรแล้ว รู้ไม่มีตัวตนของผู้รู้สุดท้ายมันไม่มีแม้แต่รู้เพราะว่าไอ้รู้เนี่ยมันคือจิต เมื่อไม่มีจิตก็ไม่มีรู้
ถ้าอย่างนี้ก็คือมันเป็นความหลงผิดที่คิดว่า จิตสิ้นหลงว่าเป็นตัวตน จริงๆมันไม่ต้องพูดถึงจุดนี้เลยเพราะว่ามันไม่มีจิตนะ อย่างนั้นใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกแล้ว ไม่มีจิตไม่มีรู้ ไม่มีอวิชชา จิตเนี่ยมันคือรู้ เมื่อไม่มีรู้เสร็จแล้วก็ จบแล้วเพราะว่ามันมาพระสลาพรหมก็เริ่มต้นที่รู้นี่แน่ พอรู้ปุ๊บก็หลงเบ็ดเสร็จเลย รู้ว่าเป็นเราเป็นตัวเราแต่มันรู้ ด้วยความยึดถือเป็นอวิชชามาเสร็จ ดังนั้นพอมีจิตกำเนิดขึ้นมามีรู้กำเนิดขึ้นมาใน ตั้งแต่ในเริ่มต้นที่ชั้นอภัสราพรหมตั้งแต่ไม่รู้กี่ร้อยล้าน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 ปีที่เราถอยหลังไปเราเวียนตายเวียนเกิดมาเป็นอสงไขยเป็นกัป สุดท้ายเนี่ยก็คือรู้นี่แน่ ตรงนั้นเนี่ยมันจึงไม่ใช่คิดไม่ใช่สิ่งที่ถูกรู้ มันไม่ใช่อาการที่ถูกรู้มันไม่ใช่อีอาอุอุอีอีอะไร มันไม่ใช่อื้ออื้ออาอาอะไรที่มันกระเพื่อมเลยแม้แต่ไม่ใช่คิดแต่มันแสดงเป็นอื้ออาอื้ออาอุอีอุอีอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้เราค้นหามีความรู้ความเห็นความเข้าใจ ซึ่งไม่ใช่เป็นคิดด้วยแต่มันเหมือนกับเป็นความรู้ความเห็นความเข้าใจ อยู่ในใจของตัวเองว่าตัวเองเป็นผู้รู้ผู้รู้แจ้งผู้มีความรู้ความเข้าใจผู้รู้แจ้ง มันไม่มีแต่นี้แม้แต่อันนี้ด้วย ไม่มีแต่แม้แต่ผู้รู้ผู้เห็นผู้เข้าใจผู้รู้แจ้ง มันดับไปหมดเลย
กับขอโอกาสกราบเรียนถามได้ไหมเจ้าคะ เพราะว่า พอดีมีที่ คุยกับหลวงปู่ตอนบ่ายนะเจ้าค่ะ ครั้นี้ถ้าอันเนี้ยอาจจะ คือความที่ว่าเคยมีประสบการณ์ที่ ธาตุขันธ์อายตนะดับไป มันเข้าใจแต่ ที่มันรู้ทั้งหมดแต่มันรู้อยู่ทุกอย่างดับหมดแต่รู้ไม่ดับนะ
คือมันดับก่อนดับปุ๊บไปเลย แล้วมันก็ อีตอนที่มันดับไปที่หลวงปู่บุดา3 ชั่วโมง อันนั้นไม่รู้ไม่เลอะอะไรนะมันดับปุ๊บไปเลยตกตะลึงตาค้างอย่างเดียว3 ชั่วโมง มันไม่ได้คิดถึงสิ่งที่ถูกรู้และผู้รู้เลย มันตกตะลึงดับปุ๊บไปเหมือนตาค้างแต่ไม่ใช่ว่าดับแบบมืดนะเดี๋ยวจะบอกดับแล้วมืดไปเงี้ยไม่ใช่ คือมันดับแบบแต่ภาวะตื่นเนี่ย แต่มัน เหมือนคนตกตะลึงอ่ะ มันไม่ได้คิดว่าอะไรคือรู้อะไรคือสิ่งที่ถูกรู้ไม่ได้คิดถึงว่ารู้อะไร คือ มัน เหมือนอะไรนะ เหมือนวิ่งชนกำแพงที่ไร้สภาพที่มองไม่เห็นนะ แล้วก็วิ่งไปนึกว่าเป็นนี่มันเป็นไม่มีอะไรขวางเอาแต่มันมีใครเป็นใครเอาอะไรกำแพงไร้สภาพมาขวางไว้ไม่เห็นวิ่งชนโครวิ่งชนอึ๊บ แล้วก็จิตอ่ะจิตวิ่งชนนะ จิตวิ่งชนอึ๊บ แล้วก็ เงียบไปเลย แต่เงียบไปไม่ได้หมายถึงดำมืดอะไรไม่เลยมันอึ๊บแล้วก็ ตกตะลึงค้างไปเลย ค้างไปเลยแล้วแต่ว่าใครจะค้างนานไม่นาน พอ ค้างแล้วพอมันคืนตัวมา บางท่านก็ชั่วโมงนึง2 ชั่วโมงบางคนก็ครึ่งชั่วโมงบางคนก็ชั่วโมงนึง แล้วพอมันคืนตัวมา คือ มันก็ ยังไงนะก็ใช้ชีวิตตามปกติ แต่มันเป็นตามใช้ชีวิตตามปกติที่เปลี่ยนไป คือ เจ้าตัวจะรู้เองว่า มัน ยังไงล่ะใจมันคือไม่ไอ้จิตหรือใจอะไรนะ มันไม่มีแล้ว มันไม่มีจิตไม่มีใจ แต่มันก็อยู่มันก็รู้แก่ใจว่า ไม่มีจิตไม่มีใจ แต่ไม่ใช่ไปรู้อะไร แต่มันพอมันคืนตัวมารู้ว่าบัดนี้ไม่มีจิตไม่มีใจแล้ว เมื่อไม่มีจิตไม่มีใจอ่ะมันถอยไปเกินกว่า ที่มีจิตหรือมีใจ หรือ มีธาตุรู้ที่มากำเนิดในชั้นอภัสราพรหม อันนี้ มันเลยไปอีกมันได้แต่รู้แก่ใจว่า มันพอมันคืนตัวมามันรู้แก่ใจว่า ไม่มีจิตไม่มีใจแล้วไม่ต้องพูดถึงมีตัวตนไม่มีตัวตน ไม่มีแม้จิตไม่มีใจ ไม่มีเลยดวงจิตดวงใจไม่มีไอ้แสงสว่างทั้งหมดแล้วไม่มีหรอกมันยิ่งกว่าอีกเพราะว่าไอ้อดีตชั้นอภัสราพรหมยังเป็นมันเป็นดวงสว่างดวงเล็กๆเล็กๆเล็กๆแต่ละดวงแต่ละชีวิตเนี่ยก็แต่ละดวงละดวงในจักรวาลเหมือนกับเป็นแค่เศษเสี้ยวธุลีในจักรวาลแต่ละดวงแต่ละดวงที่มีแสงสว่างขึ้นมา แต่อันเนี้ย มันยิ่งกว่าไอ้ดวงเล็กๆที่เป็นแสงสว่างจักรวาล แต่มันกลายเป็นจักรวาลนะ ใจมันคือจักรวาล เป็นจักรวาลเดิม อวกาศ เดิม มันเลยกว่า ไอ้ดวงสว่างดวงเล็กๆที่กำเนิดของดวงจิตแต่ละดวง ในจักรวาลในชั้นอภัสราพรหมแต่นี่เป็นกลายเป็นจักรวาลซะเอง ไม่มีดวงจิตในจักรวาล แต่กลายเป็นจักรวาลเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ว่างเปล่า เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลอันหาขอบเขตไม่ได้ ไม่มีจุดไม่มีต่อมไม่มีดวงจิตอยู่ที่ใดอีกต่อไป ใจนั่นเอง หรือจิตเดิมแท้หรือว่าธาตุรู้เดิมแท้ มันกลายไปเป็นจักรวาลเองซะแล้วไม่ได้กลายเป็นดวงจิตที่กำเนิดมาในจักรวาล มันเป็นความรู้ใหม่ ไอ้ความรู้เดิมที่เป็นอวิชชาน่ะมันรู้อยู่ในดวงจิต แต่พอมันคืนตัวมาจากที่มันตกตะลึงไปแล้วเนี่ยสิ้นยึดแล้วเนี่ย มันเป็นความรู้ใหม่คือ ใจอ่ะหรือจิตเดิมแท้หรือไอ้ความดั้งเดิมหรือว่าธาตุรู้แท้มันไม่มีดวงจิตไม่มีดวงใจอีกแล้ว มันเป็นจักรวาลไปแล้วมันไม่ใช่เป็นดวงกำเนิดมาในเป็นดวงสว่างกำเนิดมาจักรวาลที่เป็นเศษเสี้ยวธุลีจักรวาลแต่มันไม่มีแล้วมันเลยไปมันจะคือจักรวาลซะเอง เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลซะเอง มันเป็นความรู้ใหม่ไม่ใช่เป็นความรู้ในดวงจิตเดิมที่มันปรุงแต่งแต่เป็นความรู้ว่า บัดเนี้ยใจมันว่างเปล่าเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลไปแล้ว อันหาขอบเขตไม่ได้การเกิดใหม่อีกไม่มีแล้ว เพราะว่า มันไม่มีที่ว่าดวงจิตจะไป และไม่มีสถานที่ที่เป็นกามภพรูปภพอรูปภพที่เป็นเมืองหรือเป็นที่อาศัยของดวงจิตมันไม่มีทั้ง สถานที่ทั้งกามภพรูปภพอรูปภพ ที่จะเป็นที่อาศัยของดวงจิตเพราะไม่มีดวงจิตจะไปและไม่มีสถานที่คือกามภพรูปภพอรูปภพที่รองรับ เพราะกามภพรูปภพอรูปภพมันกำเนิดในจักรวาล และดวงจิตที่จะไปแต่ละดวงที่กำเนิดขึ้นมาก็กำเนิดมาในจักรวาลคือชั้นอภัสราพรหมแต่นี่มันเลยชั้นพรหมไปอีกอะ เลยสวรรค์ไปอีกหมดแล้ว แล้วก็ ไม่มีดวงจิตที่จะไป มันจบทั้ง สถานที่กำเนิดมาแต่แรกคือชั้นอภัสราพรหมแล้วก็จบทั้งดวงจิตที่จะมากำเนิดในชั้นอภัสราพรหม มันเหลือแต่ความว่าง ใจน่ะมันว่างเปล่าเหมือนท้องฟ้าเหมือนดาวจักรวาล แต่ขันมันก็รู้ว่ามีแต่ขันธ์ห้าทำงานไปยังไม่ตายก็ขันธ์ห้าทำงานไป เนี่ยตรงเนี้ยมัน ที่บอกว่ามันมีรู้เหลืออยู่เนี่ยมัน คือตอนที่มันดับนะมันไม่มีรู้เลยอะไรแล้ว มันไม่มีรู้แล้วแต่ไม่ใช่ว่าดับแบบคนตายแล้วมืด แต่มันดับแบบตกตะลึง ดับแบบตกตะลึงนะ แต่แค่อนาคามีไม่ต้องอรหันต์นะ พระอนาคามี มันตกตะลึงดับบึ๊บแค่นั้นแน่ ในสภาวะจิตตื่นเนี่ย แสงทองคำทั้งจักรวาลทั้งโลกเนี่ยทั้งฝุ่นละอองในอากาศทั้ง ใบไม้ต้นไม้ภูเขาเนี่ยเป็นแสงทองคำพุ่งสู่จักรวาล สว่างไสวเจิดจ้าไปทั้งจักรวาลพักใหญ่ตกตะลึงพักใหญ่ จนกระทั่งแสงสว่างไสวของทองคำทั้งจักรวาลดับบึ้บลง พอคืนตัวขึ้นมามันก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว มันดับไปซะก่อนแล้วก็มันคืนตัวมา แต่มันก็รู้ว่าคืนตัวมาแล้วก็รู้ว่ามันไม่เหมือนเดิม มันไม่เหมือนเดิม อย่างถ้าเป็นฆราวาสเนี่ยถ้ามันดับแล้วคืนตัวมาเนี่ย ถ้าเป็นอนาคามีมันก็รู้อยู่ว่า มันอยู่ได้ไม่เกิน7 วัน อยู่ได้ไม่เกิน7 วัน ต้องบวช ถ้าเป็นพระอรหันต์ มันก็ตกตะลุงแล้วคืนมาถ้าเป็นฆราวาสก็ มันก็ต้องบวชให้ทันภายในวันนั้น มันไม่ใช่ว่าเป็นรู้ๆอย่างเงี้ยคือสัญญาณมันเตือนนะ ตาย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 บวชได้ทันวันนี้ตายตายตายบวชได้ทันวันนี้ตายตายตายบวชได้ทันนี้มันสัญญาณมันเตือนแล้วร้องลั่นเหมือนในขับรถน้ำมันหมดอ่ะ ตายตายตายบวชได้ทันวันนี้ตายตายตายบวชได้ทันวันนี้ตายตายตายบวชได้ทันนี้มันเตือนตลอดทั้งวัน สัญญาณมันเตือนเลยมันไม่ใช่ที่ว่าธรรมดา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงตอนนั้นเนี่ยมันไม่รู้ไม่รู้อะไรแล้วมันไม่ใช่ว่าจะไปคอยรู้รู้นี่เป็นรู้เนี่ยรู้ไอ้นั่นรู้ไอ้นี่อะไรมันไม่แล้วมันดับไปหมดแล้ว มันเหลือแต่ว่าตายตายตายบวชเท่านี้ตายตายตายบวชเท่านี้แค่นั้นเนี่ย